ครับ วันนี้อสมมีเฮสองเด้ง นายชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการจัดทำบัตรสมาร์ทการ์ด อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สธจับมือธกส ออกสมาร์ทการ์ด อสมรุ่นที่สองฟรี ใช้ต่าง เอ ที เอ็ม รับสิทธิประโยชน์พร้อมแจ้งขึ้นขั้นตอนค่าป่วยกาย อสม เพิ่มเป็น สองพัน บาท อยู่ในกระบวนการจ่ายได้เดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด และยังตกเบิกย้อนหลังได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกหก ถึงเมษายน สองห้าหกเจ็ด ที่เบิกเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็สามารถตกเบิกย้อนหลังได้ เพราะขอให้ทั้งปีงบประมาณ ซึ่งยอดรวมคือ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน ซึ่งเงินค่าป่วยกายทั้งหมดก็จะเข้าสู่บัตรสมาร์ทการ์ด อสมนี้ ในการถอนเงินออกมาได้ นายชลน่าน เอาใจอสม จ่อหารือผู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่อนเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ สามารถขอวงเงินกู้สวัสดิการ แต่ขอเวลาหารือกับชมรมอสม เพื่อรวบรวมข้อมูล ผู้ที่สนใจก่อนเจรจากับบริษัทตัวแทนจำหน่ายจักรยานยนต์ ในราคาสวัสดิการที่ต่ำกว่าท้องตลาด เดินหน้าปั่นอสมไรเดอร์ ส่งยาเวชภัณฑ์ ถึงบ้านได้ค่าส่งด่วนเพิ่ม อีกเคสละ ห้าสิบ บาท ไม่รวมค่าป่วยกาย สองพัน บาท เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสาร ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ